สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Marvel Contest of Champions ครับวันนี้ผมจะมาพาผ่าน ภารกิจเสริมนะครับ Date Game ตอนที่ 2 นะครับ นี่ครับจะเป็น บอสจะเป็นไทก้านะครับ ก่อนอื่นผมก็จะดูตัวอย่างก่อนนะครับว่า node มันเป็นไง node อันแรกนะครับแนะนำให้เอาตัวที่ สามารถทำ debuff ติดไฟมานะครับจะทำให้ ตี ฝ่ายตั้งรับแรงขึ้น 200% เลยนะครับ คือต้องเอาตัวไฟมานะเพราะไม่งั้น ศัตรูจะป้องกัน damage ถึง 90% เลยนะถ้าศัตรูไม่ติด debuff แล้วสำหรับตัวต่อไปก็แนะนำให้เอาตัวที่ทำให้ศัตรูติด debuff พิษมานะครับ จะทำให้เราตีแรงขึ้นแล้วก็ตีเข้าด้วยถ้าเราไม่เอา ติด debuff มาก็จะตีเบามากเลยนะครับ สำหรับตัวที่3นะครับก็ ศัตรูจะโดน damage กับเราหนักๆคือเราต้องใช้ท่าไม้ตายนะครับ ถ้าเราใช้ท่าไม้ตาย2หรือ3ก็จะแรงนะครับ แล้วเราจะได้ท่าไม้ตายทุกครั้งที่ศัตรูใช้ท่าไม้ตายนะเราจะได้ขีดพลังท่าไม้ตายทุกครั้ง ที่ศัตรูใช้ท่าไม้ตายนะครับ คือหลักๆคือ2อย่างนี้ แล้วสำหรับ buff แรกนะครับคือเราควรจะ ใช้ combo ที่แตกต่างกันคือเบาปานกลางเบาปานกลางอย่างนี้ครับจะทำให้เราได้ buff พิโรธขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ buff พิโรธจะเพิ่มพลังโจมตี 7% ต่อ buff พิโรธ1อันนะครับมากที่สุดคือ10ชาร์จนะครับ Human Torch แล้วก็ กัปตันอเมริกา Infinity War นะครับ แล้วตัวต่อไปผมก็เอา Hyperion ครับเพื่อ มาลองตีตัวที่3ดูว่าเมื่อได้ buff ท่าไม้ตาย ของผมจะขึ้นไหมนะครับ มาลองดูให้ทุกคนดู แต่มันไม่ขึ้นอยู่แล้วแหละ แล้วสำหรับตัวบอสนะครับ ก็ถ้าเราไม่ตีไม่โดนศัตรู6วินาทีเราจะโดน debuff ลังเลนะครับคือเราจะตีศัตรูไม่โดน แล้วทุกครั้งที่ ฝ่ายตั้งรับ ล้มลงก็จะเพิ่มพลังท่าไม้ตายอีกนะครับ ก็พยายามอย่าให้ ล้มลงเยอะหรือเราต้อง กะท่าไม้ตายศัตรูดีๆนะครับอย่าให้ ศัตรูมีพลังท่าไม้ตาย ถึง3หลอดนะครับไม่งั้นเราก็ จะตายได้ ก็ตัวแรกก็ควรจะใช้ตัวติดไฟนะครับที่ มีทำให้ติด debuff ติดไฟ แต่ตัวแรกผม เล่นพลาดครับผมโดนตี แล้วเวลาเราตี สำหรับ ตัวแรกนะครับถ้าเราตีตอนที่ศัตรู บล็อกเราก็จะโดน damage โดน debuff ช็อตด้วยนะครับ แล้วพอครบ15วินาทีนะครับศัตรูก็จะทำให้ ตีทะลุการป้องกันของเราได้นะครับ สำหรับตัวแรกก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับ ว่าศัตรูมี buff อะไรอยู่ นะครับตอนแรกจะมี buff ถ้าเราตีตอนที่ศัตรูบอกก็จะติด debuff ช็อตครับนี่ครับตามนี้ เราต้องทำให้ศัตรูติด debuff ติดไฟด้วยนะครับ แต่ถ้าเรา ไม่มี debuff ติดไฟ สร้าง debuff ติดไฟไม่ได้มันก็ ทำให้ศัตรูติดไฟได้เหมือนกันนะด้วยการตีธรรมดาเนี่ยแหละ เพราะว่าเหมือนมี node หนึ่งที่ มี 20% ที่ทำให้ศัตรูติด debuff ติดไฟ เราจะเห็นว่า เมื่อผมไม่ทำให้ศัตรูติด debuff ติดไฟจะทำให้ผมตีศัตรูเบามากเลยนะ แต่มันก็ไม่ชัวร์นะครับทำให้ศัตรูติด debuff ติดไฟประมาณ 20% เราก็ต้องตีหลายๆทีหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเรา เล่นตัวที่มันทำ debuff ติดไฟได้อยู่แล้วก็ จะชนะได้เร็วกว่านะครับ อันนี้ผมก็ใช้เดโบเพื่อ จะให้ศัตรูติด debuff พิษนะครับ สำหรับเดโบนะครับตอนแรกที่ เห็นจะมี buff จะเห็นว่ามี buff พิษ ติดตัว6อันนะครับ buff พิษอันนี้จะทำให้ ตี ใช้พิษแรงขึ้นและตีแรงขึ้นนะครับ แต่จะหายไปครั้งละ2อันนะครับเมื่อเราใช้ความสามารถก่อนเริ่มเกมนะครับมันจะมีความสามารถ ที่เราเลือกได้ เมื่อเราใช้ท่าไม่ตายนะครับ และเดโบมันก็จะตีแรงขึ้นเมื่อศัตรูติดพิษนะครับ แต่ต้องดุบก่อนนะครับสำหรับ การตีแรงถ้าศัตรูติดพิษ มันจะตีแรงขึ้นเมื่อศัตรูติดพิษนะครับ แล้วสำหรับเดโบถ้าเกิดว่าใช้ท่าไม้ตาย3มันจะทำให้ศัตรูติดพิษเยอะมากเลยนะครับ ก็ถ้าศัตรูมี พลังที่เยอะหรือฆ่าตายช้าก็ ใช้ท่าไม้ตาย3จะดีกว่าครับแต่นี่คือศัตรูแป๊บเดียวก็ตายละ นี่ผมใช้ไฮเปอร์เลียนเพื่อ ที่จะทำให้ทุกคนดูนะครับว่า เราต้องเลือกมาให้ถูกตัวนะครับ คือไฮเปอร์เลียนมันสามารถเพิ่ม พลังท่าไม้ตายได้เห็นไหมครับที่จะเป็นสีชมพูนะครับ buff ที่เป็นสีชมพู แต่คือพอมันมีแต่มันไม่ได้เพิ่ม ไม่ได้ช่วยเพิ่มพลังท่าไม้ตายเลย คือเอามาก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลยนะครับ เราจะเห็นว่าผมตี ปานกลางเบาเบาเบาปานกลางจะทำให้ผมได้พับพิโรธมาน้อยนะครับ คือเราต้องตีปานกลางเบาปานกลาง เพราะว่าเหมือนอันนี้ที่ผมเล่นผม ไม่ได้ดู buff อันแรกนะ ไม่ได้ดู buff ของศัตรูอันแรก ถ้าผมตีเบาปานกลางสะสมไปเรื่อยๆ ผมก็จะได้ buff พิโรธมาเยอะให้ เพื่อให้สะสม buff พิโรธให้ได้10ก็จะตีแรงที่สุดนะครับ อันนี้ก็ตีไปเรื่อยๆครับ ถ้าเอาผิดตัวมาจะสู้ได้ไหม ก็สู้ได้แต่แบบอาจจะช้าหน่อย แต่ก็ไม่ได้แย่มากนะครับ ก็ตีได้ แต่ตัว Taskmaster มันจะ กัน debuff stun ได้ กันน่าได้ทุก debuff นะครับ ถ้าเราตีไปเรื่อยๆสำหรับ Taskmaster ก็ไม่ยากมากครับ แต่ Taskmaster มันจะมี ถ้าไม่ตายหนึ่งคือเราต้องฝึกหลบให้เป็นนะครับ หรือไม่ต้องเป็นก็ได้ก็กันไว้เฉยๆ มันจะตีแรงไม่มาก ยกเว้น ถ้าเกิดว่า Taskmaster มีพลัง เยอะมากๆ เยอะกว่าเรามากๆ มันก็จะตีแรงอยู่ดีนะครับ ก็ถ้าใครหลบไม่ได้ก็พยายามให้มันได้ท่าสองแล้วกัน จะเห็นว่าผมตี ธรรมดาใส่ศัตรูจะ ทำให้ศัตรูมีโดน damage น้อยมากเลยนะ แต่พอเราใช้ท่าไม้ตายจะเห็นว่าศัตรูลด พลังเยอะมากเลยนะครับ ก็ต้องเอาตัวมาที่ถูกตัวอย่างเช่นถ้าผมเอาตัว กัปตันมากัปตันอเมริกามาก็ได้นะครับ กัปตันอเมริกามาก็ไม่ได้อยู่ดีมันการ stun ไม่ค่อยดีนะ มันการ stun ไม่ได้นะ คือมัน ศัตรูมันการ debuff stun นะทำให้เรา stun มันไม่ได้ ก็สำหรับบอสก็แค่เราพยายามตีศัตรูให้ โดนภายใน6วินะครับ อย่างนี้ไปเรื่อยๆ นี้ผมก็จบในรอบเดียวนะครับ แต่มันจะมีอีก quest หนึ่งที่ต้องเอา สายที่เสียเปรียบมาอย่างเช่น Cosmic เนี่ยก็เอา ตัวอะไรมาก็ได้นะ ตัว Cosmic Ghost Rider ก็ได้ เพราะว่า Cosmic Ghost Rider พอโดน buff ลังเล แต่มันจะมี buff หนึ่งที่เป็นสีม่วงๆเป็นรูปไฟฉาย เอ้ยรูปแว่นขยาย มันจะทำให้ตีโดนศัตรูนะเมื่อโดน debuff ลังเล ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็สำหรับใครที่ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ